กระดึงดึงดึงอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อืม สวัสดีครับ Go get the carpet for Jaden first. นี่ไงลูกนี่ไงโอเคหนูหิวนมมาลูก หิวนมหิวข้าว Talk to him first. สวัสดีค่ะ โอเค ไปเกตไปไปเอาไปเอามาเร็วๆ His carpet เด้อ เนี่ยสิมาเอิดน้องจอนเขียบอยู่มึงนี่ไปเฮ็ด แม่บอกให้ไปเฮ็ด His mat.
Like the blue one in the ocean.
Yes. เออ สวัสดีค่ะกำลังถอนต้นหอมนะครับ ทุกคน เจเดนจะง่วงนอนแล้วครับ เนี่ยแม่จะให้รีบให้กินข้าว แล้วให้พ่อไปอาบน้ำแล้วก็จะได้นอน เนาะแม่นี่ที่ต้องแบบว่ารีบป้อนเข่ากันค่ะตอนนี้ เพราะว่าน้องเริ่มจะ เริ่มสิแบบว่า ง่วงแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันเขานอนหนึ่งทุ่ม เขานอนหนึ่งทุ่ม ไม่ได้ไปแล้วค่ะ ไม่ไปว่ายน้ำแล้วค่ะ เพราะว่ามันมันมันค่ำแล้ว มันค่ำแล้ว เออนั่นนี่ของหนูอะลูก กินข้าวกับผักผัดบวบครับ
ผัดอะไรนะผัดบดนะ
ผัดบวบผัดบวบ เดี๋ยวแม่ป้อนก็ได้แหละเนาะ
มีวันนั้นมาล้างรถสดเลยเอ้าล้างรถไหนรถไหนแต่ว่าอยากให้ล้างได้
มีเก้าอี้สั้นของน้องอ่ะลูกเก้าอี้สั่นของน้องนะไปเอามาไป อืมอืมอืม เจเดงจะง่วงนอนแล้วก็ ทั้งทั้งจะง่วง ทั้งอยาก แต่ว่าแม่อยากให้กินอาหารก่อน แต่ก็กินหลายอย่างเติบอยู่ดอกมื้อนี่กินได้หน่อยนึงก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้กิน เพราะเขาก็กินกินเบิดสุยาง เจสสิก้ามาแล้วค่ะตะกี้นี้ไปออกกำลังกายมาค่ะทุกคน หนูเจด เอ้ยนอนกูนี่ เอา เก้าอี้พี่ออสเอาเก้าอี้มาแล้ว เจเดนปัดเข่าแม่เฮียแล้วนี่ โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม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 สวัสดีครับก่อนสิลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับทำยังไงเนาะนี่เนาะ สวัสดีครับทำยังไงดีเนาะนี่เนาะ อ่ะสวัสดีครับ ใจลูกใจ ทรงผมนี้เหมาะกับเขียบที่สุดใช่ไหมครับพี่พี่ แต่ประดานนังบีถึกอ้ายมันดาออสตินดาบะสัน ถึกออสตินดาหลวงพ่อนู่นค่ะ แล่นไปพุ่นโดนแม่วิ่งไล่ตีค่ะตะกี้นี้ เอาสติกเกอร์ไปติดรถมือเจ้าเอ๋ยสิบ่ให้นังบีแลนไล่ตีมันยังไง นังบีแลนบ่ทันมันแหม วิ่งไม่ทันลูก ห่วย
Mom,
มันอยู่ไหนทำไมมึงหาไม่เจอ
Where is it?
I don't know. Maybe here. Maybe here.
What, you got angry at me? You don't even know where it is.
Your sticker story is still have to clean up with me. เออ เออ
Yeah, it's not here, Mom.
ออสทำเบิงเด้อออสคอยดูนะ
ดูอะไรครับ
Yeah, I don't know where it is, Mom. It's not there.
เบิงดูสิมันกวนตีนกูเบิง สู
I don't know where it is. I checked over there, it's not there. Oh, it's in my hand.
เบิงเป็นหยังดู ดู ดูมูเจ้าเบิงเบิงมันกวนแม่ เบิงมันกวนแม่เอา
Yeah, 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 yeah.
อีหลีมันกวนแม่มูเจ้าเอ๋ยแม่รู้แล้วลูกใจเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่ให้เขาไปนั่งเอาว่าง โอเคโอ้มามิขอโทษมามิขอโทษมามิทำหนูแรงเกินไปแม่ขอโทษ
หาเข้า
แนวห้องก็ไม่ได้เอามาให้น้องอุ้ม
อะไรนะ
ไอ้ที่รองอ่ะลูกไม่ได้เอามา
อ๋อผมผมเป็นเนี่ย
จานน้องก็ไม่ได้เอามาเออกินกินลูกกินจังใดก็กินได้แหละเคี้ยว กินรสกินรส เดี๋ยวเขาก็อิ่มเพราะว่าอันเขาง่วงนอน นั่งเบื้องนอกนั่งเบื้องนอกแม่สินั่งเก็บผักไปน้ำนี่
ครับ
ดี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 
โอ้กลับมา
ไปใส่ เอาขวดน้ำมาให้น้องด้วยเด้อ
นี่เดี๋ยวตั้ง เก็บ เจอโค้ดบอล แล้ว
อืม มันเอาสติกเกอร์ไปแปะรถมาเจ้าขานางบีก็เลยวิ่งไล่ตีมัน ก็เลยวิ่งไล่ตีมันวิ่งไล่ไม่ทันค่ะมุเจ้าขาวิ่งไล่ตีหลวงพ่อไม่ทันตะกี้นี้
ก็ไอ้บอสน่ะเนี่ย
มันสิขาดอูน้องเลยลูกหนูสุกจังซี่เนี่ย
บอก
เออจะสู้เสื้อหนามยกเอา กินดีๆเจเดนกินกับอ้ายพุ่นไปไปไป
เพื่อทำไมสีมันดู อันนี้ในกล้องมันเนี่ย
ไอ้ไม่ใส่สีไงให้มันดูชัดๆ จะกินหรือไม่กินนะลูกหนูหิวหรือไม่หิวอ่ะดีๆ
ใช่ครับ
ขี้ข้านหอดยกขึ้นกินเนาะจอนเขียบ ตั้งให้ยังไงก็กินอย่างนั้นเอง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้อนน้องน้ำแน่ได้บ่นี่คันน้องบ่กินเอง จะขี่ไปไหน
Huh?
สิขี่ไปใส
What?
Where you going?
Chop.
ไปซื้อยัง
ดู
Chop.
No, you need to learn Thai. ไปซื้อยัง ดีดี
Chop.
ชอบชอบชอบอยู่ยังสั้นแหละ
ไอ้ไปวันนี้บอล
Hello.
ขนม
Yes.
What kind?
พ่อใหญ่เจ เดนก็บอกกิน
Um, like, you know the red chips they have over there and like they fry it to make chips?
ฮะ
Like, you know those red chips that they have over there?
เกี๊ยว กุ้ง
Oh yeah.
Yeah, those.
Yeah, give me one and then get me get me something to drink.
Okay. Okay.
Like ชาเขียวหรือชาไทย Drink เองชาเขียวหรือชาไทย
Shanghai?
Yeah, ชาเขียว
Okay.
green tea หรือชาไทย
Okay.
โอเค
Um, okay.
โอเค โอเค
If I if I can't find it, I'll just give you a Lipton.
Alright.
Okay.
No, if you can't find, give me Coke.
เอาน้องไม่กิน
Uh.
ไปนั่งกับไอ้ บ่กิน แม่จ๋านี่ลูกแม่แม่จะทำผักลูกแม่จะทำสวนผัก มา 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 เออ มา มา เอามา มา มา มา
<laughs>
มา
เอา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสิ เป็นเด็กดีต้องสวัสดีครับก่อน
เออเออเออเพลเออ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 ไกลแล้วเธอเออ เออ เอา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 
อืม อืม อืม
วัวทำไมดูอันนี้
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแล้วมันอยากไปหาอีกแล้วออสมันอยากไปเล่นอีก
บ้านะบู
เออเอา เออเอา ฝากเจเดนหน่อยนะครับพี่พี่ ฝากเจเดนหน่อยนะครับ
ครับ
ฝากเจเดนหน่อยนะครับ เออ พี่พี่ครับ ฝากเจเดนหน่อย แม่จะทำผักครับ
ไปไหนจีน่าเตือนเจเดน
เบิ่งน้องเด้อ
ครับ
สวัสดีค่ะมือเจ้าขาสวัสดีค่ะเออนี่เอ้าเบิงเจเดนกับออสตินนั่งอยู่พี่ค่ะมือเจ้าขา นั่งอยู่นี่ เออเอาเบิง เบิงเอาค่ะมือเจ้าขาเบิงเบิงเบิง แม่ก็ทำผักกูสิได้เฮ็ดบบุผักกูมือนี่นี่ เฮ็ดผักอันนั้นเฮ็ดผัก น้องปวดหัวเข่า
ฮะ
เจ็บเข่า กำลังเด็ดต้นใบต่ายมันออกค่ะมือเจ้าค่ะสวัสดีค่ะไม่ได้ไปหว่ายน้ำซ้ำค่ะมือเจ้า
เขา
อะไรเนี่ยไปทางคุณอีกเนี่ยเป็นอย่าง หันหันหัวไปทางนู้นก็ได้ บอกว่าจะเห็ดจังซี่ หันหัวไปทางคุณก็ได้เออ
ไปหามาไม่แล้ว
เออนั่นให้เขาได้เห็นหน้าเห็นหนวดแน่
อ้า
นางวีกำลังทำผักให้มันสวยงามค่ะ เพราะเนื่องจากว่า ใบมันเริ่มหักนะคะพระเจ้าค่ะ ใบมันเริ่มหักค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องทำอย่างนั้นมันจะได้ดูสวยเหรอครับ
มันจะได้ ตั้งตรงไงใบมันจะได้ไม่ต้องหักเละเทะ จังซี่แหม
ครับ เออผัก
เรื่องนี่ ผักใจน้อย ผักเม ให้มา
ดูตอนโอพาคุณยายไปซื้อนั้นใช่ไหมตลกมากเลยอะมาไหม
ซื้ออย่างอีกเป็นเท่าใดอีก
นั้นนั้นสีดำๆที่คุณยายปลูกไว้นั้น
เออเออเออ
แค่บอกจะซื้อแม่งหมดเลย
ปาติโท
บอกเออไอ้ตัง นายจะโตแล้วยายยายตอบว่าคุณดิ้งน่ะโดยเองเนี่ย
ยาย
ตัวจีกระบืนเลย
ยายมังเกิดอ่ะแน่แหละ อืม ผักที่เหลืองๆเราถึงจะเอาทิ้งนะคะส่วนที่แบบว่าใบมันเขียวๆยังซี่นะคะนางบีก็เก็บไว้กินอยู่
เออเจเดนตีนดำ
นางบีก็เก็บป๊าดน้องไปเฮ็ดอหย่างเจเดนเอ้ย ยายว่าท่านได้เป็นตีนก็ดำแท้โลกยับมาพี่
เจเดน
ไม่ก็ เดี๋ยวส้นตีนอีโซดำแดะเบิ้งอย่าว่าแต่ส้นตีนเลยลูกข่าวเขียวนั่นก็ดำไปหมดแล้ว โอ้ย ดำเบิดบักเขียบ
ไปไหน ฮะ
เบิ้ง ดำมาสั่นจากว่าไปถืออีหยังมาบุบาทนี่
ไปหามามีอีกแล้วนั่นโอ้ ช่วยช่วย
ลูก
อย่านั่งลงได้ไหมมันไม่นอนไม่นอน
โอ้ยเนาะ
อย่าล้มเด้อ
เดินไปลูกไปคันสิดื้อปานนี้แล้ว นี่ขนาดยังเดินไม่เป็นนะทุกคนค่ะยังดื้อขนาดนี้ ถ้าเดินเป็นนี่มันสิขนาดใดไม่อยากสิคิดสภาพ ไม่ต้องรีบเดินหรอกลูกแม่พูดเล่น อยู่จังซี่ไปก่อนก็ได้แหละแม่ไม่รีบแม่ไม่รีบ อืม มาแล้วอ้ายมึงน่ะ
ไม่นะโอ้ยจะแต่งรถมาไม่นี่วันนี้เลย
จะมาแต่งรถทำไมอ่ะลูกแต่งรถอีหยังอีกออด
มาไม่ นี่ รถมาไม่นี่ มันจะเท่หน่อยอ่ะ
อยู่ซื่อๆบ่ซื่อๆเดี๋ยวสิมาหารถ
เดี๋ยวมาไม่
ป้าตีนมาเขียบบาทนี่มือเจ้าเอ้ย
What happened, Mom?
โอ้ยตีนมาเขียบ
What happened, Mom?
his leg ไปถือกี่อย่างมาเขียบ
Oh my god! His foot is black.
โอ้ยเนาะตีนลูกค่อยจะว่าไปเฮ็ดอีหยังมาบุ
Here you go.
โอ้ยมือเจ้าเอ้ย
ขอบคุณครับ
จากว่าไปเฮ็ดอีหยังมาบุบัดนี้ ค้านซื่อๆกับตีนดำตีลูก
เดี๋ยวเนอร์
อือ
สิละเด้
อืม จอนเขียบ ตีนดำ
ไปนู่นแล้วมาไปแล้วนู่น ไปแล้ว
อย่าเฮ็ดโอ้ยดอ นี่เอาเอามาทั้งพี่
รอ ไปอำเลยไม่กรอบเลย
นานๆหรือเปล่า
มันจืด
นี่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 
ก็เออ
สวัสดีครับทุกคนครับ เกียกกิ้งเลยลูกเอาเลยลูกหนูอยากทำอะไรทำเลยลูกเต็มที่เลยลูกแม่บ่ว่าเหรอลูก ดำก็สร้างมันเถอะดำก็ไว้ทะล่างเอา เนาะหมูเจ้า จะไปห้ามลูกกลัวลูกบงลูกเปื้อนวุ๊พอดีแหละ ลูกว่าไงเป็นดอก เดี๋ยวสินางบีขอโทษนะคะอาจจะเลี้ยงลูกไม่ถูกใจใคร แม่มันสำอางไม่เป็นค่ะ อีหลีสำอางไม่เป็น มันก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกไปไปไปข้างในไปกับอ้ายเออพุ่นไป ข้ามไปพุ่น โอ้ยตีนลูกกูแม่โอ้ยมือเจ้าเอ้ย อืม เบิ้ง เบิ้งตีนบักเขียบ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ทั้งตีนทั้งขาทั้งแข้งทั้งมือ โอ้ยเนาะเล่นบัวรดน้ำแม่ โอ้ยเนาะนางบีกำลัง กำลังอันนี้ต้นหอมค่ะทุกคนค่ะ กำลังกำลังอัน
อย่าเดินเยอะนะ
ลิดใบต้นหอมออกค่ะทุกคน กำลังลิดใบต้นหอมออกอย่าจับรองเท้า กำลังลิดใบต้นหอมออก อย่าเก็บโอ้ยเก็บไข่ตกพื้นกินนะไม่ว่าฝักอันนี้ก็ได้เฮ้อ ไข่ตกพื้นลูกข่อยไปเก็บกิน โอ้ยเนาะมือเจ้าเอ้ย
อย่าเลยไม่
ใส่มือเบิ้งมือเนี่ยเบิ้งเป็นอย่างมือกับเปื้อนมือกับดำนี่เอ้ย อุ้ยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปเบ้ยดำเบิดมือเจ้าเอ้ย โอ้ยปานว่าอย่าไปเก็บกินโอ้ยเนาะจะไปเก็บกินนี่อย่างบุคุบา
มานี่มันไม่เดี๋ยวทำอะไรให้น้องเล่นนะ
ของไม่ให้กินกับบ่กิน
เราจะทำเล่นสวน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะสั่งทรายมาให้น้อง
ใช่ทำสวนทรายเลยนะ
ใช่เดี๋ยวจะสั่งมาให้น้องแล้วก็ เอาไว้น่ะตรงนั้นน่ะสั่งกระบะเป็นทรายสำหรับเด็กเล่นน่ะลูก
เอารถบล็อกไปเอาเลย
อุ้ยน้อง
เนาะ
เบิ้ง จากไว้ยังต้อยยังบุมูเจ้าเอ้ย เล่นไปเถอะลูกไม่เล่นก็ไม่โต เล่นไปโลดเล่นไปโลดแม่บ่ว่าดอก ต้นหอมแม่กับบ่แล้วน้ำละมือนี่ อยู่ข้างหลังนะ ทุกคน จอนเขียบ จอนเขียบค่ะจอนเขียบ อืม ขอบคุณดาวสิบดวงที่ส่งมาให้นะคะ เอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะน้องสิไปหาน้ำเด้อเด้อออดเอ้ย
มันต้องขึ้นมาเลย
หัวเข่าก็ไม่มีสนับรองเข่าค่ะ ปกติลูกกับสีค้านอยู่ในอันนู่นค่ะ อยู่ในหญ้า จังสีเนาะ แต่วันนี้ลูกบูค่ะมาคลานในพื้นปูน บูแหง
เป็นไรเจอนั้นไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาเลยอ่ะเปื้อนแล้ว
หลงรักหลานเจเดนกำลังอยากรู้อยากเห็นอีหลีค่ะนางบีไม่ค่อยจะห้ามลูก เวลาลูกดื้ออยากจับอันนั่นจับอันนี้นะคะเอาตรงเลยนะคะนางบีไม่ค่อยห้ามค่ะ
ไม่ต้องเข้ามาเลยเปื้อนแล้วนี่
ให้เขาได้เรียนรู้นะคะมื้อเจ้าขาเราเป็นแม่เราก็แค่แบบว่าถ้าเบิ่งความปลอดภัยของลูกนะคะมื้อเจ้าเนาะเบิ่งความปลอดภัยของลูก อยู่ข้างนอกแบบนี้จะให้นางบีระวังเรื่องความสะอาดมากๆก็คือสิบ่ได้ดอกค่ะ
บอก
แต่ก็คือแบบว่าดูเรื่องอาหารที่เขาเสียเข้าปากอย่างของชาวเสียเข้าปากอย่างซี่ กับเบิ้งอยู่ค่ะ แต่เราจะแบบว่าให้ลูกแบบสะอาดสะอาดจังซี่เป็นไปบ่ได้ดอกมื้อเจ้าขา เออ อาจสิเลี้ยงลูกบ่ถือใจไผหลายๆคน เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็เลี้ยงลูกบ่คือกัน ลูกอย่าเอา อย่าออกไป มันเจ็บเข่า เปื้อนเบิด
มานี่มามานี่มา
เปื้อนเบิดเออผลมันบอกกับอ้ายมันแล้ว
มามามา
ไปลูกไปเจ็บกับเฮ็ดจังได
มา
ทายาเอา
มา มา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 
เออ
ขึ้นมาไหม
ลงรักเจเดนขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆที่รักและเอ็นดูเจเดนขอบคุณนะครับ
มาวันนี้ มาไปหามันไม่ต่อก็ได้เอาค่อยกลับมา ไปไหนหนุนเอาไปเลยเอาเลยเอาเลยเจได้
จะไปเอาขาตั้งกล้องอีกละ
เอาเลย
อย่าเอา เบิ้ง อย่าเอานะเบิ้งมันเห็ดหนาเห็ดตาเดี๋ยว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  เนื้อมันชี้หน้านางบีคืนมือเจ้าค่ะ มันชี้หน้าแล้วมันชี้หน้านางบีคืนเนี่ยมือเจ้าเอา มุนเบิดถ้าเบิ้งเด้อผักของยายเบิ้งน่ะมุนเบิดเอา เอาละบ่มีเหลือระวังนะระวังนะระวังนะหมามีตี ระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชี้หน้าแล้วมันชี้หน้าแม่แม่คืนมือเจ้าเห็นวอนหนึ่งหัน มันสิเฮีย โอ้ยเนาะ เบิ้งสภาพดูสภาพดูให้เขาคนอื่นเขาดูสภาพบ้าง เอาก็ไม่ได้ทีนี้เออไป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  ไปก็ไปไปเลย ไปรถไปรถไปรถ
เจเดน เจเดน
เอามาพี่เอามาพี่เดี๋ยวแม่ถือให้ สกปรก ไม่มีเหลือไม่มีชิ้นดี ไม่มีชิ้นดีค่ะอย่าออกไปมันเจ็บเข่า มาเด้อขวัญเอ้ย คืนมาหาแม่สลา มาเด้อขวัญเอ้ย บ่ต้องเอาเลยนะบ่ต้องเลยนะอย่า no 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 เบิ่งมันเห็ดหนำมือเจ้าเอ๋ย เห็ดหนำ no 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 บ่แล้วดอกผักกูไม่นี่บ่แล้วบ่แล้ว ลูกซอยหลายค่ะลูกอยากซอยน้ำมันเปื้อนมันมีแต่น้ำนี่นั่น no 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 รู้เรื่องบ่ล่ะหนูนี่ เดี๋ยวว่าอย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 ่าเด้อลูกอย่าเด้อจังซี่บ่ แม่นบ่ให้แม่บ่จังซี่แม่นบ่ เออเอา เออเอามึงเจ้าเบิ่งเออเอาละลุกขึ้นยืนแล้ว อืม สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนอย่าไปจกขี้ ขี้ควาย ปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยมันฉกกระปุก โอ้ยเนาะ อย่าสิไปเฮ็ดต้นหอมของคุณยาย เบิ้งเบิ้ง ขี้ควาย อันนี้มันเป็นขี้ขี้ควายนะลูกนะอย่าไปกินขี้ พ่อใหญ่อันนี้แหม พุ่นพุ่นพุ่นสวัสดีพี่ๆเขาก่อน มาให้มามีเอออ้วกป้อนแม่ไม่ได้ โอ้ยเนาะมือเจ้าเอ้ย ป้อนมาได้เดี๋ยวนี้มันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้บอกได้แม่บอกว่ากินไม่ได้ กินไม่ได้ครับ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เอ้ยมือเจ้าเอ้ย สิมันน้ำเอาแต่อันขาตั้งกล้องแม่เด้นี่เพิ่นนี่ก็ได้ ช่วยดูหน่อยนะคะพี่พี่ อุ้ยผู้ใดมาพุ่นเจเดน ผู้ใดมาพุ่นพุ่นพุ่นผู้ พุ่นเอา สวัสดีครับก่อน